อย่างก็อู้ผมก็หมอ
งานเดินเงินดี มีหีให้ดูทั้งวัน
คือ
งัว
เลี้ยงงัวหรือครับ
เออ เลี้ยงงัว งานเดินเงินดี มีหีให้ดู หีน้อย หีใหญ่ หีเฒ่า หีเถิบ
มีหมด
มีหมด
เยียะก๋านอี้อิด ไปอยู่กับงัวได้กะหอนกะหี ได้หอนเงินพ่องว่า ได้กี่เดือนแล้ว ฮะ
5 เดือน บ่ถึงเตี้ย 4 เดือน
ได้หอนเงินพ่องว่า
เงินนี่
บ่หอนเตี้ย
แม่ลูน
บ่หอนเตี้ยเนาะ
บ่หอนเตี้ย
อันนั้นนะ มันงานมาอิด มันก็อย่างอันนะ มัน
งัวนี่ต้องได้เป็นปีก่อนจะได้เงิน
อันนะ เยียะก๋านอย่างอี้มันก็ต้องใจ๊แฮงหน้อยนึ่ง
ข้าวโพดเนาะ
มันจะได้เงินด่วน เยียะก๋านเงินด่วนก็ต้องอี้แฮงหน้อยนึ่ง
เลี้ยงงัวมันถึงคือเปิ้นบอกว่าน้ำบ่อจืมทราย ใจเย็นๆ
ก็เข้าใจ๋ ก็เข้าใจ๋ว่างานแต่ละอย่างอะมันบ่เหมือนกั๋น จะไปจม
เออ แน่นอน นี่เอามาออกคุกคีจึงบ่ได้สตางค์เนาะ
งานอย่างอี้นี่มันต้องเอาใจ๋เจ้านายหน้อยนึ่ง เนี่ย อย่างบ่เอาใจ๋เจ้านายนี่ เดี๋ยวก็เปิ้นจะมาจ้างแหมเมาะ
ออกจากสวนไปเลยเนาะ
ปากั๋นกั๋นยัง เยียะก๋านก็ปากั๋นกั๋นยัง มันพูกกับมันมีละเด้องาน
นะ มันคือมาได้วะ
<laughs> มันคือกับเอาแล้ว บ่ฮู้ก้น บ่ฮู้ความหมายเป๋นนี่
ลุง